ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คนรักงัวบัสุฟูสุคนนะครับ มื้อนี้ วันที่สิบนะครับวันจันทร์ ออกพรรษาแล้วครับมื้อนี้ ออกพรรษาผมก็มา ทงไฮ่ทงนามาตัดหญ้าคือเก่าแล้วครับ มาถ่ายคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเบิ่ง การจัดการแปลงหญ้านะครับแพงโกล่านะครับ นี่คือพื้นที่ตัดไปรอบสองนะครับ ตัดไปรอบสองอ่าประมาณ ประมาณอ่าสามมือนะปงยอดแล้วครับ ปงยอดแล้ว ยอดเขียวขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังจะมี หญ้าลูซี่นะครับแล้วก็วัชพืชมันแซมขึ้นมาอยู่สู้กันอยู่ ก็ถือว่ายังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพูดถึงว่าพื้นที่หรือการกระจายตัวของหญ้าแพงโกล่านะครับก็เต็มพื้นที่ เพียงแต่ว่า รอบที่เขาตัด ไปเรื่อยๆนี่ มันก็ที่ แข่งขันกันเจริญเติบโตนะครับกับเบื้องการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากแปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับ ที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็ ปลูกนะครับแปลงแรกปลูก นะครับ แปลงที่สองที่สามก็ กำลังเตรียมพื้นที่นะครับแปลงนี้ก็เตรียมพื้นที่ปรับระดับ ปรับระดับแล้วก็ปรับ ปรับระดับแล้วก็ปราบอ่าวัชพืชนะครับ วัชพืชหรือหญ้าเก่าให้มันให้มันตายนะครับปรับระดับให้มันได้ระดับกำลังไล่ระดับอยู่ครับเมื่อนี้ไล่ระดับ เพราะว่า ฝนกำลังขาด ขาดช่วงได้อาทิตย์หนึ่งละอาทิตย์ที่สอง แต่เขามาปรับตอนไหน ฝนตอนยังไงพื้นที่มันยีเป็นตมนะครับ มันปรับบ่ได้ แต่จากการเรียนรู้แปลงที่หนึ่งนะครับ ก็คือต้องปรับระดับให้มันได้ระดับ มากที่สุดนะครับ ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองก็คือการ ปราบวัชพืชนะครับให้วัชพืชหรือหญ้าเก่านี่ให้ตาย ให้ให้บ่มีเลย เพื่อเขาจะได้ หว่านหญ้าแพงโกล่านะครับ ลงแปลงแล้วก็ให้มันเจริญเติบโตเฉพาะหญ้าแพงโกล่านะครับ กับแปลงที่สองที่สามนี่ก็คาดว่า จะเฮ็ดให้มันได้มาตรฐานนะครับให้มันได้มาตรฐาน ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับก็เลยมาเว้าสู่ พ่อแม่พี่น้องได้ ฟังนะครับ ในการ ดำเนินการและก็การเปลี่ยนแปลงไปที่ละลำดับนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องมาสู่ผู้ทุกคนนะครับเรื่องราวของ ผู้ใหญ่สุรเชษฐ์บัญเชียงนะครับกะชีลงคลิปลงอย่างไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆแล้วนะครับ เบิ่งไปนะครับพ่อแม่พี่น้องฝากฝากน้ำด้วยครับ ผมขอบคุณครับ